ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะได้มีการจัดสอบแข่งขันคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการค่ะข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความพิเศษหรือว่ามีความจำเป็นนั่นเองค่ะซึ่งพบผู้เดินทางมาสอบเป็นจำนวนมากค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะซึ่งเป็นสนามสอบแข่งขันคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะกรณีที่มีความจำเป็นหรือว่ามีเหตุครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งก็พบว่ามีผู้เดินทางมาสอบแข่งขันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีกำลังพลจากกองพันทหารม้าที่เก้ากองพลทหารราบที่สี่ ตรวจค้นเครื่องมือสื่อสารและก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามร่างกายของผู้เข้าสอบทุกคนค่ะขณะเดินขึ้นอาคารสอบแล้วก็ยังมีการมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิรวมถึงการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะพร้อมทั้งได้มีการตรวจสอบบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบแล้วก็มีการตรวจค้นร่างกายอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนเข้าสอบอย่างเข้มงวดสำหรับการสอบในครั้งนี้นะคะนายนราเหล่าวิชาการ ศึกษาธิการภาคที่ สิบเจ็ด และก็คณะกรรมการติดตามสถานการณ์การคัดเลือกมาตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งการสอบแข่งขันในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
สำหรับการดำเนินการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในครั้งนี้นะคะสำหรับตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษค่ะเขามีตำแหน่งว่างรวมแล้ว หกสิบห้า อัตราด้วยกันมีผู้สมัครและมีผู้มีสิทธิสอบจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนแบ่งห้องสอบเป็น ยี่สิบห้า ห้องเมื่อวานนี้ค่ะเป็นข้อเขียนก็คือเป็นแบบปรนัยภาคกอความรอบรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครูรวมทั้งภาคขอความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งนั่นเองซึ่งผู้ที่เข้าสอบเมื่อวานนี้จะต้องได้คะแนนในแต่ละภาคในส่วนของภาคกและภาคขอไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบส่วนการสอบสัมภาษณ์เขาสอบกันในวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าใครผ่านการสอบสัมภาษณ์ก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี แอล เค เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งคาดว่าผู้ที่เข้าสอบเนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะว่าตัวเองจะต้องไปตรวจสอบรายชื่อที่ไหนซึ่งถ้าหากว่ามีรายชื่อจะสามารถดำเนินการบรรจุและแต่งตั้งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตามกลุ่มวิชาเอกตามตำแหน่งที่ประกาศเอาไว้โดยไม่มีการขึ้นบัญชีเอาละถ้าหากว่าวันนี้ใครมาสอบสัมภาษณ์ไปแล้วก็ปรากฏว่าสอบผ่าน
ค่ะ
ได้แน่นอนล่ะค่ะคุณขาอย่าลืมไปตรวจสอบรายชื่อของตนเองนะเพื่อที่จะได้เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูผู้ช่วยเมื่อวานนี้รถติดเหลือเกินค่ะคุณขาที่บริเวณข้างๆบ้านเรารวมไปถึงวันนี้เขามีการสอบสัมภาษณ์กันก็ยังคงเห็นรถรานั้นหนาแน่นเหลือเกินเอาใจช่วยทุกๆคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ